ค่ำคืนนี้นะครับขอพูดอีกสักคลิปนะครับสัก3นาทีนะครับที่ผมได้พูดคุยไปนะครับว่าดาราศาสตร์ถอดภาพอนาคตตลาดหุ้นทั่วโลกออกมาได้เนี่ยมันคือสุดยอดวิชาที่มันล้ำยุคนะครับมันล้ำยุคนะครับที่ผมเปรียบไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับว่ารถยนต์นะครับก็ผลิตกันมาเป็นร้อยปี มาวันนี้รถยนต์ผลิตออกมามันก็คือรถยนต์ครับผมมันก็คือรถยนต์ผลิตออกมามันก็บินไม่ได้แต่มันขับได้บนท้องถนนใช่ไหมครับถ้าท่านจะไปอเมริกาท่านไปออสเตรเลียท่านไปยุโรปรถยนต์พาท่านไปไม่ได้ เครื่องบินใช่ไหมครับที่จะพาท่านข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรือใช่ไหมครับที่จะพาข้าม มหาสมุทรไปใช่ไหมครับ ดาราศาสตร์ถอดภาพอนาคตตลาดหุ้นทั่วโลกออกมาได้อย่างภาพ A ที่ถอดมาก่อนนะครับและภาพ B คือเหตุการณ์จริงนะครับภาพ A ถอดมาได้ มันมีประโยชน์มากมายมหาศาลมันคือสิ่งที่คนทั่วโลกคนทั้งโลกต้องการครับ บิลเกตนะครับทำ Windows มาคนทั้งโลกต้องการบิลเกตรวยสตีฟ จ็อบส์นะครับทำ iOS มา มีความสะดวกสบาย ในการทำธุรกิจติดต่อทำธุรกรรมต่างๆผ่านสมาร์ทโฟน สตีฟ จ็อบส์ก็รวยใช่ไหมครับ Facebook ทำให้คนมาเจอหน้ากันทั่วโลกก็รวยใช่ไหมครับเราทำในสิ่งที่คนทั้งโลกต้องการเราก็รวยผมถึงพยายามติดต่อหานักธุรกิจหาคนที่สนใจ เข้ามาซื้องานวิจัยผมเข้ามาซื้อผลงานผมเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับผมนะครับในการทำธุรกิจขายข้อมูลตลาดหุ้นทั่วโลกโดยการทำแอปพลิเคชันทำเว็บไซต์ทำสื่ออะไรต่างๆเราขายภาพนี้แหละครับภาพ A คือภาพที่ถอดออกมาได้ก่อนที่ภาพ B จะเกิด เมื่อคนเขานำมา เข้ามาใช้ประโยชน์ เขาจะเห็นว่าอ๋อตลาดหุ้นกำลังจะเกิดเป็นภาพ A ใช่ไหมครับเพราะงั้นร้อยขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วก็ เล่นลงมาหรือเซลล์ลงมาหรือ ทำธุรกิจ โยกย้ายถ่ายเทเพราะรู้ว่ามันจะดาวลงใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่คนทั้งโลกต้องการ และปัจจุบัน ย้อนกลับไปในอดีตนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นที่ ECB European Central Bank หรือเฟดธนาคารกลางสหรัฐหรืออะไรต่างๆนักวิเคราะห์ที่กินเงินเดือนกันระดับ 4-5 แสนจนถึง 4-5 ล้านเขาจบเศรษฐศาสตร์ เขาจบเศรษฐศาสตร์เขาวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองเศรษฐศาสตร์การเงินเศรษฐศาสตร์โยกย้ายถ่ายเทธุรกิจแต่เขาไม่สามารถที่จะถอดภาพอนาคตตลาด หุ้นตลาดเงินตลาดทองตลาดน้ำมันออกมาได้ แต่นี่คือวิชาดาราศาสตร์ซึ่งมันล้ำยุคสามารถถอดออกมาได้แล้วครับผมนี่ครับคือสิ่งที่น่าสนใจที่ผมพยายามพูดคุยนะครับ